การสั่งซื้อยังไงนะคะ ไปยกเลิกยังไง ไปติดตามสถานะยังไง วันนี้พามาดูนะคะ วิธีการดูสถานะคำสั่งซื้อนะคะ เข้าไปที่ TikTok นะคะ TikTok ของเรานะคะ อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์นะคะ จากมีสองวิธีนะคะ วิธีแรกเข้ามาที่ขีดมุมขวาบนสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เราเพิ่งซื้อของเมื่อวานนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะที่ที่เป็นคำสั่งซื้อนะคะ นี่นะคะคำสั่งซื้อที่ต้องจัดส่งตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ของจะจัดส่งภายในวันที่เก้านะคะนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราสามารถยกเลิกได้นะคะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใจไม่สั่งแล้วนะคะ ติดต่อผู้ขายตรงนี้นะคะ ติดต่อ TikTok ตรงนี้ก็ได้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ เมื่อวานเราสั่งของนะคะวันนี้มีเมนูการสั่งซื้อของเราขึ้นมาหน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ นี่นะคะจะขึ้นเมนูตรงนี้ขึ้นมานะแล้วก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เข้ามาหน้าเดิม เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะคะ สถานะคำสั่งซื้อของเราว่า ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะคะ โอเคนะ คลิปนี้ก็พามาดูวิธีการดูสถานะคำสั่งซื้อ การยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ ไปยกเลิกตรงไหน ไปดูตรงไหนนะคะ เข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ